สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแม่หมอจะมาทำ random ให้เพื่อนๆอีกนะคราวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าหัวข้อนั้นน่ะ จะเป็นลักษณะไหนนะคะขอให้พลังงานไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกกล่าวแม่หมอด้วยค่ะว่าควรจะต้องอ่านไพ่แบบไหน โอ้ย King of Swords มาถึงก็แหมมาถึงก็ถือดาบมาเชียวนะคะเพราะคุณแม่คุณ <laughs> อารมณ์ประมาณว่า เครียดมาเลยอ่ะแบบอารมณ์ไม่ดีอารมณ์แบบส่องแล้วหงุดหงิดใจเนี่ยเป็นพลังงานของการสอดส่องนะเนี่ย อ่ะไงต่อจ๊ะฝั่งคุณฝั่งเขาสอดส่องแล้วเนี่ยอารมณ์เสียสอดส่องนั่งบัลลังก์นั่งเหมือนคนไกลเลยเนาะเหมือนแบบอยู่ในพื้นที่ที่อากาศเย็นไหมคนคนนี้เป็นชาวต่างชาตินั่นได้นะแล้วเขาอาจจะมีเลี้ยงสุนัขหรือว่าอาจจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรบางอย่างเนาะหรือไม่ก็อยู่ทางไกลอยู่ในแถบที่มีอากาศเย็นกว่าเราก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ถือดาบเป็นมิถุนตุลกุมพวกชาวธาตุลมได้นะเนี่ยดูพลังงานแห่งความเยือกเย็นหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอะไรกันจ้านะ <laughs> ยิ้มหน่อย <laughs> อ่ะมา อะไรต่อ10ถ้วยนึกถึงความทรงจำนึกถึงความสุขนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยได้รับนะมีใครบางคนกำลังนึกถึงสิ่งดีๆที่เคยได้รับคิดมากคิดเยอะคิดถึงเนาะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวแม่หมอยังไม่ตั้งหัวข้อนะใครบางคนที่คุณคู่กรณีของคุณน่ะตอนนี้กำลังคิดถึงกำลังเหงากำลังเป็น The Moon รู้สึกเหงามากรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกอะไรก็ไม่รู้สับสนแต่ก็คิดถึงสิ่งดีๆคิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยเปรียบเสมือนคนในครอบครัวคนที่เปรียบเสมือนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันคงไม่มีสิทธิ์ คิดอะไรไปมากกว่านี้ อะไรวะร้องไม่ถูกละ <laughs> เอางี้ละกันไม่หมอทำไมนึกถึงเพลงนี้ว่าเป็นทุกอย่างของเธอแล้วร้องถูกปะเนี่ยไม่เป็นไรอ่ะคนนี้เขาคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยแบบสำหรับบางคนนะถ้าใครไม่ได้เคยเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะเขานึกถึงวันเวลาที่คุณน่ะเป็นทุกอย่างให้กับเขาอ่ะคุณทุ่มเทให้กับเขาเหมือนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเลยอ่ะหรือบางคนเป็นคนในครอบครัวจริงๆก็ได้อะนะคะอ่ะเป็นทุกอย่างร้องยังไงวะตอนปกตินะถ้าไม่อัดคลิปแม่หมอก็ร้องได้จบนะพออัดปุ๊บนะเนื้อเพลงหายหมดเลย <laughs> ทุกคนขาปกติแม่หมอจะร้องเพลงยุค 90 ใช่ไหม <laughs> แต่ว่านึกอะไรได้ก็ร้องแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอสูงวัย <laughs> แต่ก็จริงนะคะอ่ะคนนี้ แล้วยังไงทำไมหรอเหงาแล้วยังไงจ๊ะมีใครบางคนคิดถึง Seven of Wands นะคะ7ไม้เท้ามีการเอาชนะกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีใครคนใดคนหนึ่งที่ ชอบเอาชนะ พอชนะแล้วแล้วยังไง เคว้งคว้างว่างเปล่า <laughs> เคว้งคว้างว่างเปล่า น่าจะเป็นพลังงานในฝั่งของเขาอะคราวนี้แม่หมอมาดูฝั่งของคุณนะ แม่หมอตีว่าฝั่งเขาแหละ เป็นคนที่มีความพยายามทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ตอนนี้ลดอีโก้แล้วนะ ถ้าเจ็ดไม้เท้าสำรับอื่นอะจะเป็นลักษณะของการแบบไม่ยอมเลยนะ ถ้าใครเคยดูไพ่ยิปซีบ่อยๆอ่ะ จะมีแบบเหมือนกำแพงนะ แล้วก็พุ่งทะยานเหมือนกับว่าเขาแบบเป็นคนที่ชอบเอาชนะชอบการแข่งขันนะคนเนี้ยนะ เป็นคนชอบเป็นนักกีฬาด้วยก็ได้ ชอบรู้สึกโอ้โหทุกอย่างคือการแข่งขัน ชอบเล่นเกมชอบอะไรเงี้ย แล้วแบบพลังงานคือจะเอาชนะคุณให้ได้ แต่สำหรับเนี้ยคือมันเหมือนแบบชนะไปแล้วแล้วไงอะ ไม้ก็กองแล้วเนี่ย ก็คือลดอีโก้ลงแล้ว ปกติมันจะมีไม้กั้นไปหมดเลย เหมือนคนที่มีกำแพงสูงอะเหมือนกำลังรอคอยแล้วหันมามองอะไรบางอย่างที่หายไปแล้วพลังงานคุณ โอ้โห คุณได้รับชัยชนะ6ไม้เท้า คุณบอกเอาสิแข่งเหรอ มาฉันลงแข่งด้วยก็ได้ แต่การแข่งของฉันไม่ใช่แข่งกับการที่ว่าฉันชนะเธอ ก็คือการทักไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่การคือการที่ฉันน่ะมุ่งชนะใจตัวเองแล้วก็ เอาชนะจนรู้สึกว่าแบบ ฉันมุ่งไปทำอย่างอื่นที่มีชัยที่มีประโยชน์ต่อตัวฉันเองและผู้อื่นอะไรเงี้ยทำไมเป็นพลังงานนี้ไม่รู้นะ แต่ตัวเขาโดดเดี่ยวนะ แต่คุณน่ะ ชนะนะ แต่แบบรู้สึกว่ามีคนต้องมากมายอยู่เข้าข้างคุณน่ะ นี่ไงเราอยู่กลุ่มเดียวกันใช่ไหมเพื่อนๆ เราอยู่ใน FC เดียวกันอยู่ในช่องเดียวกันเนาะ เรามีคนที่เป็นเหมือนเรา <laughs> เพราะฉะนั้นฉันน่ะไม่เหงาแล้วนะจ๊ะ ฉันไม่เหงา ฉันมีพรรคพวก เธอล่ะไง ชนะแล้วไง อยู่คนเดียวไปเลย น่ะ <laughs> แม่หมอก็พูดคนเดียวไปเรื่อยเปื่อย แต่พลังงานแม่หมออ่านจริงนะ ไม่ได้มานั่งมั่วนั่งแต่งเรื่องนะคะอ่ะ แล้วยังไง Knight of Wands ใครบางคนที่คิดว่า มีการใส่หน้ากากเข้าหากัน การที่ไม่พูดความจริงอะค่ะ เดี๋ยวนะแม่หมอขยับก่อนไพ่มันทำไมไม่โฟกัส การที่มีคนใดคนหนึ่ง เราทั้งคู่ใส่หน้ากากเข้าหากัน ความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ย ไม่ได้พูดความจริงจากใจออกมา จริงๆทั้งคู่นะ ถือไม้ด้วยกันทั้งคู่นะ ทั้ง Seven of Wands ไม่ยอมกันนะคู่นี้ทะเลาะกัน แล้วก็แบบไม่ยอมกัน แต่ไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะลบกันหรอก แต่ทำแบบอีโก้พอกันนะตอนนั้นน่ะเขาอ่ะมีอีโก้เจ็ดไม้เท้าใช่ป่ะ แต่สำรับเนี้ยคือพังทลายลงแล้ว อีโก้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อีโก้มันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แล้วก็เขาก็เริ่มวางลง เพราะว่ามันเกิดการทะเลาะแล้วเขารอคอยนะเนี่ย พลังงานเนี่ยคล้ายๆ7เหรียญได้นะ เป็น7ไม้เท้าจริงๆคล้ายๆ7เหรียญ มีการรอคอยในฝั่งเขารอคอยข้อความจากคุณน่ะ เพราะว่าอัศวินนี่มาจากคุณแล้วอ่ะ เขากะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทักเขาไปเขาคงจะคุยอะไรเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าไม่อะ <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่อยากคุยค่ะ รู้สึกว่าไม่เป็นไร เรามีอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะ แล้วเรารู้สึกว่าฉันสามารถผ่านช่วงเวลาที่เงียบเหงาหรือไม่มีเธอไปได้แล้วอ่ะ ฉันต้องทักเธอด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่พลังงานความรู้สึกคุณนะคะ ในตอนนี้น่าจะเป็นพลังงานแบบ ตามมาต่อมากับแรนดอมที่แม่หมอเคยทำนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันคงไม่มีสิทธิ์คิดอะไรมากไปกว่านี้แค่อยู่ตรงนี้ ก็ดีแค่ไหน เฮ้ยร้องไม่ถูก <laughs> ไปต่อไปต่อไม่เป็นไรอายอ่ะโอเคนะคะ <laughs> เดี๋ยวว่าแม่หมอร้องเพลงนะอ่ะ6ดาบมีใครบางคนที่พายเรือออกไปแล้วไปไม่รอดนะคะฝั่งของเขา เขาอะ move on ไปแล้วหลายครั้งแล้วแม่หมอมองว่า move on ไปแล้วเหมือนกับอยากจะรับคุณกลับมาพลังงานนี้คือเหมือนไปพายเรือไปแล้วนะถ้าเกิดสำหรับอื่นคือการ move ออกไปข้างหน้าไม่ได้หันมาอย่างนี้นะทุกคนเคยเห็น6ดาบที่มันออกไปไหมคะนั่นแหละแต่พลังงานไพ่ในสำรับนี่คือ ไปแล้วล่ะแต่วนรับคุณกลับมา <laughs> ฉันไปรับเธอดีกว่า <laughs> นี่เขาก็ถ้าเป็นตามพลังงานไพ่นะแม่หมอไม่ได้มั่วนะแม่หมอขับก็จริงแต่ว่าพลังงานไพ่คือเหมือนมีพลังงานของการอยากจะลดลงซึ่งกำแพงแล้วก็แวะรับใครบางคนกลับมาอยากกลับมาอยากให้เธอกลับมาอยากกลับมาอยากให้กลับมาได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเธออ่ะเคยเป็นสิ่งที่ฉันแบบสูญเสียไม่ได้จริงๆในความคิดของเขาเอ้าทำไมวันนี้มาเล่นไม้กันหมดเลยพวกเรา <laughs> เดี๋ยว <laughs> พลังงานธาตุไฟการสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับพวกคุณนะเนี่ยใครจะทักใครไปก่อนล่ะเนี่ยแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่คุณนี่เป็นพลังงานแห่งการที่แบบ ชัยชนะจริงนะรอคอยนะอาจจะยังรอคอยแต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไม่ก้าวข้ามอะเพราะว่าของคุณเนี่ยไม้เนี่ยเป็นกำแพงหมดเลยนะยังหันมามองอยู่เหมือนกันยังหันมามองแล้วแบบมันเหมือนมีกาหรือเหยี่ยวอะมาโฉบเฉี่ยวให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้อาจจะรู้สึก3วันถึง6วันนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบทำให้เราหน่วงหรือแบบคิดถึงใครบางคนใช่ไหมคนคนนั้นก็คิดถึงคุณนะเพราะพลังงานหนึ่งไม้เท้าอ่ะคือการส่งพลังงานหรือไฟอยากจะจุดไฟรักกลับขึ้นมาได้นะ3ไม้เท้า6ไม้เท้าเนี่ยเป็นพลังงานของการที่แบบอยากจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างแล้วอะทำไมออกมาเป็นไม้เท้าหมดเลยเนี่ยคุณจะลบกันเหรอคะ <laughs> ดาบมีดาบด้วยมิถุนตุลกุมธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะเนี่ยนะเยอะเมษสิงห์ธนูออกมาเยอะมากเลยอะวันนี้แต่ก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมก็มานะคะเอาแล้วยังไงคะตรงกลาง7เหรียญมีการรอคอยจากฝั่งของเขาแม่หมอมองว่ารอคอยจากฝั่งเขาเพราะว่า7เหรียญสำหรับนี่คือเหมือนกับบางคนนะมีไพ่แห่งการปล่อยวางและให้อภัยแล้วนึกถึงสิ่งเก่าๆที่เคยสร้างสมและปลูกต้นไม้ปลูกต้นรักกันมาเนี่ยมันเหมือนแบบ เขาไม่อยากปล่อยความรู้สึกที่มันเห็นไหมหมาหงอยเลยอะเพราะว่าตอนแรกมันตอนที่เปิด random มันจะมีพลังงานของสุนัขอยู่ข้างผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น The Emperor เนาะหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เคยเลี้ยงหมาด้วยกันแล้วก็ใครคนใดคนหนึ่งหายไปแล้วก็แบบทำให้มันคิดถึงวันเก่าๆแล้วคิดมันเหงาอะเนี่ยคิดถึงใครบางคนที่เคยดูช่วยกันดูแลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะอันนี้แม่หมอสื่อเฉยๆว่าเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงอะคิดถึงแล้วอะถ้าเกิดไม่ได้คุยกันนานมากๆหรือว่าหายไปแล้วจริงๆหายไปนานจนรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณ move on ไปแล้วจริงๆอย่างเงี้ย คุณจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอจะทำหัวข้อ topic อะไรล่ะเนี่ยไม่เป็นไรอะเช็คพลังงานของเขาไปก่อนนะแล้วยังไงอะ เขารู้สึกเครียด 9 ดาบ ทุกครั้งที่แม่หมอเปิด random เนาะ 9 ดาบขึ้นบ่อยมากนะในฝั่งของเขาอะในพลังงานของเขานะไม่ใช่พลังโดยงานโดยรวมด้วยนะตัวเขาเองนั่นแหละที่รู้สึกเครียดกล้องไม่โฟกัสละไม่เป็นไร รู้สึกเครียดรู้สึกโอ้ทำไมวันนี้มันมีพลังงานของมีสุนัขอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะคุณมันเหมือนมีแบบ คือแบบอยู่กับบางคนนะอยู่กับความเครียดอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงหรือสิ่งที่เรารักด้วยกันผูกพันกันมาคิดถึงวันเก่าๆหรือเขาอยู่คนเดียวแล้วนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เหงาๆที่แบบคิดถึงมากเลยทำไมอ่ะทำไมไม้ เขาจะวางดาบลงแล้วเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าอีโก้ของเขาเนี่ยมันทำให้เขาต้องทุกข์ขนาดเนี้ยเขาจะวางมันลงดีไหมเขาคิดกับตัวเขาเองนะว่าจะทำยังไงดีให้คุณกลับมาวางลงดีไหมพลังงานของเขาเป็นท้าวธาตุลมเยอะมากอ่ะมิถุนตุลกุมอ่ะคุณเขาอยากจะจุดไฟรักพวกนี้ส่งพลังให้คุณน่ะว่าเขายังคิดถึงนะยังรักคุณอยู่นะเขาจะถ้าคุณกลับมาเขาจะไม่พูดจาไม่ดีหรือว่าวางดาบแล้วอ่ะ ดาบในความคิดแม่หมอคือคำพูดแย่ๆการกระทำแย่ๆถ้าเขาเคยมีคือแบบเคยทำให้คุณอยู่ในความรู้สึกที่เจ็บปวดหรือทรมานกับดาบที่เขาสร้างขึ้นมาสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาคำพูดหรือ คำพูดหรือสิ่งที่เขาทำให้ทำร้ายจิตใจคุณอ่ะเขาพร้อมแล้วนะที่ถ้าคุณยอมให้โอกาสเขาอ่ะเขาจะวางดาบพวกนี้ลงอ่ะความเครียดหรือว่าการทำร้ายจิตใจกันอ่ะเขาจะอยากจะวางแล้วอยากจะมีแฝงไฟอ่ะหาทางออกให้เขาทีเถอะหาทางออกไฟก็ริบหรี่ไฟก็ริบหรี่แบบโอ๊ยเศร้าคิดมากแล้วเนี่ยแบบเอาไงดีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ทักเขาไปเขาจะไหวป่ะคนคนนี้ไม่ค่อยไหวนะก้าวดาบนอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะ นะแล้วคุณล่ะตอนนี้คุณเป็นยังไงคุณเป็น6ถ้วย คุณก็ยังนึกถึงวันเก่าๆนะเนี่ยคุณทั้งคู่คิดถึงกันมากเลยอะแม่หมอมองว่าคิดถึงความทรงจำที่ทำร่วมกันมานะคิดถึงภาพในอดีตคิดถึงตอนที่เราอยู่ใกล้กันบางคนเป็นแบบ เพื่อนในวัยเด็กหรือว่าเป็นความรักต่างวัยได้เขาเด็กกว่าคุณได้อะไรได้หมดเลยนะแบบเหมือนกับว่าทำไมฟอนต์นี้กล้องไม่โฟกัสอะคะแป๊บนะคะแป๊บนะคะแม่หมออยากให้มันโฟกัสรูปอะ โฟกัสรูปสิคะโฟกัสรูปสิคะไม่เป็นไรนั่นแหละเขานึกถึงความทรงจำที่เคยอยู่ใกล้ชิดกันนะคะโฟกัสละอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็รู้สึกว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณอะตอนนั้นเขาไม่มั่นใจเลยว่าความใกล้ชิดกับคุณเนี่ยมันคือความรักหรือมันคืออะไรหรือมันแค่ความผูกพันมันเป็นความสนิทชิดเชื้อบางคนนะมีความสัมพันธ์ที่แบบได้ไปเจอกันได้ไปทำบุญก่อเจดีย์ทรายหรือว่ามันมีไหมเนี่ยทำไมพูดเรื่องเจดีย์ทรายขึ้นมาถ้ามีนะใครเคยไปทำบุญแบบช่วงเวลาที่ก่อเจดีย์ทรายเลยบอกแม่หมอด้วยนะหรือบางคนที่ไปแบบสวนสนุก สนามเด็กเล่นหรือว่าไปเจอกันในที่ที่เป็นสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเขานึกถึงวันเก่าๆนึกถึงวันเวลาที่ได้ใกล้ชิดอ่ะเขาคิดถึงนะ คุณก็คิดถึงเหมือนคิดถึงกันทั้งคู่เลยอ่ะเหมือนความทรงจำเนี้ยมันใช้เวลาก่อร่างสร้างตัวสำหรับบางมันไม่น่าจะต่ำกว่า3ปี6ปีเนาะสำหรับบางคน3ปี6ปี7ปีที่แม่หมอดูอ่ะมันเป็นความผูกพันที่วนไปเวียนมา หรือเคยไปไหนด้วยกันสองคนในที่สาธารณะต่างๆแต่อยู่ด้วยกันสองคนสวนสาธารณะอะไรเงี้ยเนาะ ได้นะคิดถึงวันเก่าๆทำไมเริ่มรู้สึกคิดถึงละคนคนนี้อาการหนักกว่าคุณอีกแม่หมอบอกคุณยังคิดถึงคุณยังคิดถึงแต่คุณยังไม่เครียดเพราะคุณยังไม่มีดาบใช่ไหมคะแล้วยังไงความสัมพันธ์นี้ โอ้โหมีความคิดถึงกันช่วงนี้หน่วงนะเนี่ยคนที่มาดู random แม่หมอเนี่ย 3-4 วันนี้หน่วงนะเนี่ยเหงาเบื่องอน งอนด้วยกันทั้งคู่ป่ะ งอนด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมีใครบางคนที่แบบอาจจะนั่งกินข้าวทำอาหารหรือว่า พักจากการเหนื่อยงานเนาะมานั่งพักนั่งจิบ กาแฟนั่งจิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งด้วยความแบบทุกๆครั้งที่ว่างเนี่ยจะคิดถึงกันน่ะ ด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าหรือเป็นแต่แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นฝั่งเขาหนักกว่าคุณน่ะคุณก็คิดถึงแต่ว่า มันเบาลงอ่ะแล้วจะเป็นแรนดอมชื่ออะไรอ่ะแล้วยังไงความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ เขาอ่ะเคยเก็บความทรงจำเอาไว้ทำไมมันมีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยอ่ะพวกคุณเลี้ยงสัตว์ด้วยกันหรือเปล่าเขารู้สึกวันที่แบบที่มีกันและกันแล้วก็แบบมีสัตว์เลี้ยงแทนใจหรือว่ามีสิ่งของถ้าไม่ใช่สิ่งของจะมีของแทนใจบางอย่างที่เขาเก็บเอาไว้อย่างดีนะ ถ้าคุณเคยให้อะไรเขาไว้แล้วมันเป็นของที่คุณรักแล้วคุณรู้สึกว่าให้ด้วยความเต็มใจคนคนนี้เก็บของชิ้นนั้นไว้อย่างดีถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะจะเป็นของที่แบบ จะเป็นสร้อยเป็นอะไรหรือเป็นของมีค่าพระเครื่องหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรบางอย่างไม่รู้อะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะ เขาก็ยังเก็บไว้อย่างดีแล้วทำไมพลังงาน8เหรียญคืออยากไปต่อถ้าเขาปิดความสัมพันธ์นี้มานานแล้วแบบ เห็นฝนปะฝนตกเขาพยายามเก็บมันไว้อย่างดีไม่ให้มันลอกไม่ให้มันพังไม่ให้มันบาดเจ็บอะความรู้สึกนี้ก็เช่นเดียวกันความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะทนุถนอมมันจริงๆแล้วเขาอยากไปต่อนะแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่8เหรียญสำหรับเนี้ยจะเปิดหรือจะปิดเนี่ยจะเปิดหรือจะปิดแกเอาให้แน่สักทางสิจะเปิดก็เปิดออกมาเลยโดนฝนบ้างโดนพายุบ้างไม่เป็นไรอยากจะคุยกับใครก็คุยเลยหมายถึงเขาอะมัวยึกยึกยักยักอะอะไรเนี่ย <laughs> แล้วคุณล่ะคะคุณรู้สึกยังไง อ้าวคุณ <laughs> นั่งฟังนกฟังไม้อีกแล้วโอเคคุณก็ยังมีความรู้สึกกลายเป็นว่าตัวคุณเองอะนะจำได้ไหมใครเคยดูคลิปแรนดอมแม่หมอแล้วสองไม้เท้าอยู่ฝั่งเขาใช่ปะ คุณนะรับรู้พลังงานของเขาได้แล้วพลังงานของเขาไม่อยู่ฝั่งคุณแล้วคุณรับรู้แต่คุณก็ไม่เลือกที่จะทักหรือคุณไปเห็นเหตุการณ์บางอย่างที่เขาอะไปเที่ยวชมนกชมไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็เห็นแล้วแหละว่าเขาส่งสัญญาณสื่อสารอะไรว่าตอนทริปก่อนๆอะเขานั่งมองนกแต่ตอนนี้คุณมาอยู่ฝั่งคุณละพลังงานแม่หมอกลับรู้สึกว่าคุณรอคอยอยู่ในพื้นที่ของคุณนะแต่ว่าคุณก็อยากทักแต่ก็ไม่ทักหรอกอะไรเงี้ยไม่ทักแต่แม่หมอว่าพลังงานเขาอะขับเคลื่อนมาอยู่ฝั่งคุณซึ่งจะตีว่าตอนนั้นน่ะพลังงานในฝั่งของเขาอยู่ฝั่งเขาใช่ป่ะแต่ตอนนี้มาขึ้นในปรากฏของคุณแม่หมอกลัวว่าอีกไม่นานคนคนนี้จะทักมาถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วคุณไม่มีพลังงานการด่าทอหรือว่าการโกรธเกลี้ยวเกรี้ยวกราดหรือว่าลงสื่อที่ว่าร้ายเขาหรือว่ายังไม่หายโกรธเขาเนี่ยถ้าคุณยังลงลักษณะที่เป็นแบบเกี่ยวกับ คำคมหรือว่าอะไรที่ว่ายังต่อว่าเขาอยู่อ่ะมันจะยิ่งทำให้เขาคนนี้หายออกไปหรือว่ายืดระยะเวลาออกไปนานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังรอคอยความสัมพันธ์หรืออยากให้เขาติดต่อกลับมาต้องปลดเนี่ยถ้าใครบล็อกกันอยู่นะก็ต้องปลดถ้าเขาบล็อกคุณอยู่เขาก็เหมือนกับเขาอยากปลดบล็อกได้นะเนี่ยพลังงานอยากปลดบล็อกแล้วอ่ะอยากเห็นคุณหรือบางคนนี่นะเดี๋ยวบล็อกพลังงานนี้เข้าใจละมันเหมือนคนเป็นโรคแบบ <laughs> เป็นอะไรบ้างป้าไม่อยากจะบอกว่าเป็นโรคประสาท <laughs> เป็นอะไรมากปะคะเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวปลดบล็อกเดี๋ยวปิดบล็อกเดี๋ยวเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณเป็นอะไรก่อนจะปลดบล็อกก็ปลดจะอะไรอ่ะก็แค่ปลดบล็อกอ่ะ <laughs> คุณก็เองก็เหมือนกันนะถ้าใครไปบล็อกเขากลับถ้าเกิดอยากมีการสื่อสารที่ดีหรือว่า เขาจะโทรติดต่อมาเนี่ยคุณก็ต้องปลดก่อนอ่ะพลังงานแล้วมันเหมือนกับพลังงานเขามานั่งมองนกฝั่งคุณละ <laughs> เหมือนใกล้เข้ามาแล้วแม่หมอตีนะ บางคนอาจจะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นถ้าคุณนิ่งหายไปคนคนนี้ถ้าเกิดเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์จริงๆเพราะคุณคือแบบคือทุกอย่างของเขาอะอย่างที่แม่หมอร้องเพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนี่คือฝั่งคุณเป็นให้เขานะไม่ใช่เขาเป็นให้เธอคุณนะคุณน่าจะเป็นให้เขามากกว่าเขาเป็นให้คุณนะอย่างเงี้ยเขาถึงนึกถึงไงแล้วคนนี้ อารมณ์ประมาณว่า ประมาณอย่างเร็ว2วัน4วัน6วันเลขคู่อ่ะอาจจะมีการที่ติดต่อกลับมานะไม่หมอมองหรือวันที่2วันที่6เงี้ยเป็นไปได้หรือสำหรับบางคนที่เงียบหายไป2เดือนเนี่ยเผลอๆอาจจะมีข่าวหรือว่า ได้เห็นได้รู้สึกว่าเขาสื่อมาถึงคุณอะอะไรก็แล้วแต่เอาลูกอุ้ยลวกอุ้ยดูคุณโอ้โหแม่หมอกดกระดิ่งดูดิล่วงมาเองอะมือไม้อ่อน The Lover ลัคนาราศีมิถุนได้นะคะคนที่เข้ามาฝั่งของเขาเป็นมิถุนได้นะคะเนี่ย พลังงานเท้าธาตุลมเนาะวันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสช่างมันเนาะแล้วดูสิเขาเอาลวงมา3ใบแม่หมออ่านให้เขาอ่านหมดเลยนะของเขาไปเลยนะ2The Lover คือความรักที่เป็นแบบเขารู้สึกรักอะรู้สึกว่าไม่ได้อะรู้สึกขาดไม่ได้อะเขาขาดคุณไม่ได้อะเพราะว่าถึงแม้จะทะเลาะกันมากแค่ไหนอะเขาก็ยังต้องการคุณแม่หมอเข้าใจละแม่หมอจะใช้ topic ที่ว่าต่อให้เราทะเลาะกันมากแค่ไหนอะคนคนนี้ก็ยังต้องการคุณให้มีคุณมาทะเลาะด้วยดีกว่าไม่มีอะเหมือนว่าเขาอาจจะหาเรื่องทะเลาะคุณหรืออาจจะทำให้คุณโกรธหรือคนคนนี้นะคุณถ้าเขาแบบ ออกแนวที่ไม่อยากจะติดต่อมาเองโดยที่จะว่าอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะทำให้ในสิ่งที่คุณแบบไม่ชอบอะเพื่อที่จะให้คุณน่ะโมโหเขาอีกแล้วก็เข้าไปพอคนเราอะเวลาโกรธใช่ป่ะสมมตินะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาไปลงโพสอะไรบางอย่างที่คุณเคยบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบนี้เขาก็จะทำแบบนั้นแหละหรือถ้าคุณเคยบอกว่าเฮ้ยเธอไปคอมเมนต์สาวไปกดไลค์สาวคนนี้ไม่ชอบนะแล้วเขาทำนั่นคือบางทีมันมีความซับซ้อนอยู่ในพลังงานนะประมาณว่าจะดึงคุณนะกลับเข้าไปโมโหเขาแล้วก็ทักไปว่า เธอก็ยังไม่เปลี่ยน เธอก็ยังทำอย่างนี้ ต่อให้คุณทักเข้าไปแบบนี้ ต่อให้คุณฟาดฟันเขา แต่มันดีกว่าคุณเงียบไง เข้าใจที่แม่หมอสื่อปะ คือการทะเลาะกับคุณคือการได้คุยกับคุณนั่นแหละ นั่นแหละ เขาขาดคุณไม่ได้อะต่อให้ทะเลาะกันมากแค่ไหนก็ยังอยากจะกลับมาทะเลาะกันอีกเงี้ย ดีกว่าคุณไม่มีคุณอยู่แล้วเขาไม่ไหวอะเขาก้าวดาบเลยอะดูดิก้าวดาบอะคิดถึงวันเวลาทะเลาะกันก็ได้นะ จะด่าจะว่าอะไรก็ว่ามาเหอะ แต่ดีกว่าไม่มีเธออารมณ์เนี้ยเลยอะ แบบฉันยอมให้เธอฟาดนะเอาเธอถือดาบเหรอเอาวันนี้เธอไม่ได้เป็นดาบเจไดแล้วเหรอ ดาบเรือนแสงหายไปไหนล่ะ <laughs> ไม่บอกว่าคนละสำรับ <laughs> เธอถึงแม้เธอดาบเธอจะใหญ่ขนาดนี้ ฉันก็ยอมให้เธอฟาด เอาดีกว่าไม่มีเธอ The Lover นะ มิถุนตุลกุมชาวธาตุไฟมาสูงนะคะ ชาวธาตุลมก็มาสูงนะ คลิป random นี้นะ โอเค แล้วพลังงานของคุณล่ะ คุณจะใจอ่อนเขาไหมเนี่ย คุณ Magician เป็น Magician ที่แบบว่าไม่มีความมั่นคงทางจิตใจอีกแล้วอะคือแบบฉันไม่พยายามแล้วเธอ ฉันเคยพยายามเคยใช้กลยุทธ์ทุกทางเพื่อที่จะดึงความสัมพันธ์นี้ไว้ ถ้าเป็น Magician สำรับอื่นอ่ะ คุณจะมีความพยายามในการที่จะสู้เพื่อคนคนนี้เนาะ อาวุธคุณจะแบบดีกว่านี้ <laughs> ถ้าใครเคยเห็น Magician นั้น อาวุธเขาจะต้องสง่าผ่าเผยคทาใหญ่ๆ ถ้วยใหญ่ๆ นี่คือพังหมดเลย คุณบอกว่า โอ๊ยฉันพังแล้วเธอ ฉันไม่ไหว ฉันไม่รู้ จะทำยังไงเพื่อที่จะดึงไว้แล้วเพราะเหนื่อยไง ฉันดึงความสัมพันธ์นี้มายาวนาน ฉันทุ่มเทมายาวนานแล้วฉันก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นฉันไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว อาวุธอะไรเนี่ยที่จะดึงรั้งเธอไว้มันก็ไม่ไหวแล้วจ้ะ ถ้าเธออยากได้ฉันเธอต้องกลับมาเองนะ ฉันไม่มีเรี่ยวแรงจะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ เพราะเธอทำทุกอย่างมันพังหมดเลยนะ คุณบอกว่า พังหมดแล้วให้ไปแล้วไง ทุกอย่างที่แบบให้เธออ่ะ มันไม่ไหว แล้วความสัมพันธ์นี้แนวโน้มอะคะ10ถ้วยคุณ10ถ้วยมั้งแต่ตอนที่อ่าน topic แรกๆแล้วว่า10ถ้วยอยากกลับมาแล้ว ต่อให้ไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่คู่แต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาคุณคือคนที่แบบเปรียบเสมือนมากกว่าคำว่าเพื่อนอะ มันกอดคอกันไปอะมันอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันแค่คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว จะขาดกันแบบนี้หรอ จะเอาอย่างนี้หรอ คุณก็ตอบเข้าไปว่า ก็เธอยังกระทำเรื่องเดิมซ้ำๆต่อจะให้ดึงให้ฉันดึงเข้าไป ทะเลาะกับเธอฉันก็ไม่ทำแล้ว เพราะว่า ฉันไม่ชอบแล้วเธอยังทำเธอคิดอะไรเนี่ย เธออยากจะดึงฉันกลับเข้าไปคุยแทนที่จะทักมาง่ายๆ เธอกลับไปทำโพสต์หรือไปไล่สาว คอมเมนต์สาวในสิ่งที่ฉันไม่ชอบ แล้วเธอคิดว่าฉันจะไปหรอ ไม่ไปแล้ว เธอก็บอกว่า คุณก็บอกว่า ก็เพราะว่าเหตุการณ์เดิมอาจจะเป็นทำเหตุการณ์เดิมๆช่วงก่อนทะเลาะเนาะ แล้วก็เกิดจบความสัมพันธ์ลง แล้วแต่คนเนี้ยอยากดึงว้ายหกโห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแม่หมอตั้งสติแป๊บนึง โกรธอะไรฉันยะ <laughs> เขาโกรธอะไรฉัน <laughs> มา <laughs> อยากจะทำเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเดิมๆที่ทำให้เกิดความแตกหักและยังทำซ้ำอ่ะเพื่อที่จะดึงคุณไปทะเลาะอ่ะแล้วจะได้คุยกับคุณอ่ะคุณก็บอกว่าเรื่องราวเดิมๆที่ทะเลาะกันอ่ะนี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าไม่ให้ทำแล้วยังจะทำแล้วจะกลับไปเหรอเนี่ยใช่ไหม <laughs> ดูเขาเนี่ยพลังงานแม่หมอว่าเขาเกลี้ยวกล่อมยังไงไม่รู้นะเกลี้ยวกล่อมอยากจะแบบโมโหที่คุณไม่ทักเขาไปอ่ะก็ทำไมอ่ะก็ทำไมไม่ทักมาสร้างเรื่องสร้างราวเก่งอ่ะสี่ไม้เท้าพลังงานในฝั่งของคุณนะคู่นี้มันเป็นคู่ twin flame ได้ เหนื่อยกับความสัมพันธ์รักๆเลิกๆแต่ก็ยังอยากมีกันละกันเรามาดีกันได้ไหมความสัมพันธ์เนี้ยนะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงได้ random นะผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายได้นะคะความสัมพันธ์นี้ได้หมดเลยนะแล้วก็แบบหรือผู้ชายผู้หญิงก็ได้หมดนะคะ คุณรู้สึกว่าฉันก็อยากจะตัดเธอนะแล้วเธอจะดึงฉันเหนื่อยไหมคู่นี้มันมีด้ายแดงพันอะต่อให้ทะเลาะกัน ห่างกันไปฟาดกันไปคุยกันไม่รู้เรื่องยังไงแต่มันก็เหมือนโดนดึงกลับมาอยู่ดีอะค่ะนะคะ พลังงานนะเป็น10ถ้วยนะและสี่ไม้เท้าอีกอะมันมีการที่แบบว่า มันเป็นคู่ของกันและกันคนนึงได้เลยอะแม่หมอต้องอ่านแบบนี้นะจะไม่อวยเพื่อนๆนะแต่ถ้าใครไม่ใช่พลังงานนี้คือแบบคนที่เขาทำร้ายคุณโดยที่คุณแบบรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆอะคุณไม่ต้องทำอะไรแต่ต่อให้เป็นพลังงานเนี้ยคุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้ให้เขารู้สึกแบบนั้นถ้าเขาต้องการคุณก็ต้องมีความพยายามถูกปะถ้าคุณเป็นคนที่มีความพยายามมาแล้วมากๆแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้าเขาไม่มีความพยายามก็ปล่อยก็แล้วแต่เลยอย่างเงี้ยแต่นี่คือแนวคิดของแม่หมอนะแต่ถ้าคุณแบบไม่ไหวจริงๆค่ะแม่หมอหนูต้องการเขาอ่ะแล้วแต่กลับไปปรับความเข้าใจเขาได้นะคะไม่เป็นไรเพราะมันเป็น random นะคะเราจะไม่เอาคำตัดสินในไพ่ที่แม่หมออ่าน random นี่ไปตัดสินชีวิตใครนะทุกคนนะทุกคนต้องเชื่อมั่นตัวเองมากกว่าไพ่ของแม่หมอโอเคป่ะนอกจากมาดูดวงส่วนตัวนะคะ LON1215 นะคะ Line ID แต่ตอนนี้ก็คิวถ้าใครจองวันนี้ก็ได้วันที่30 31แล้วนะโอนจองวันนี้ พลังงานฝั่งเขาเขาจะปลดบล็อกอ่ะเขาทนไม่ไหวอ่ะ ก้าวไม้เท้ากลับหัวเขารู้สึกว่าไม่งั้นเขาจะเครียดนะดูดิถ้าเกิดเขายังทำอย่างนี้อยู่ยังไปบล็อกคุณล่ะแล้วเขาตัวเขาเองอ่ะบล็อกแล้วก็แบบโกรธเกรี้ยวกราดเห็นไหมอยากเอาชนะคุณอ่ะแล้วตัวเขาเองเจ็บเองอ่ะเขาไม่ไหวอ่ะแล้วเขาบล็อกคุณหรือแม้แต่คำพูดที่ทำร้ายคุณอ่ะทำให้คุณเป็นอย่างเงี้ยคุณดูดิคุณหน้าดูหน้าดิโกรธคุณก็โกรธเนี่ยพอโกรธแล้วยังไงก็ไม่ไหวไงพอไม่ไหวแล้วยังก็คุณก็ไม่กลับไงเพราะว่ายิ่งการกระทำเนี่ยเหมือนทำให้คุณไม่มีทางสู้อ่ะคุณเลยโกรธมากอะไรอย่างงี้ได้เลยนะเหมือนทำแบบเหมือนมาแบบ ทำร้ายคุณโดยคุณไม่รู้จะหาทางออกยังไงอ่ะมันเป็นพลังงานนะหรือเขาบล็อกคุณจนคุณรู้สึกว่าไม่ไหวนะเป็นอย่างนั้นฉันก็ไม่กลับเนี่ยคนคนนี้จะปลดบล็อกสำหรับบางคนก็ปลดบล็อกมาดูคุณนะแล้วก็บล็อกต่อแกก็ปลดไปเลยโหมันแมนเท่ๆหน่อยว่าทำอะไรเนี่ย แล้วคุณล่ะ โอ้โห คุณยังโกรธแม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอคะ แม่หมอครับผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวที่เขาการกระทำของเขาอะผม ยังมีความรู้สึกที่ไม่โอเคอยู่ต่อให้เขาส่งพลังงานมาหาผมให้ผมทักไปให้หนูทักไปนะคะแม่หมอมันไม่ไหวจริงๆเพราะคนคนนี้ทำเรื่องราวไว้เยอะหนูยังรู้สึกไม่ไหวจริงๆอ่ะหนูไม่ทักแน่นอนไม่เป็นไรคุณก็อยู่ในพื้นที่เพราะว่าโกรธอยู่เพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องราวหรือเขาไปกระตุ้นอะไรในสื่อโซเชียลในสิ่งที่เคยโกรธกันแล้วอยากจะให้คุณทักไปทะเลาะอ่ะเพื่อที่จะได้กลับไปคุยแล้วเคลียร์กันไงแต่คุณบอกไม่เอาอ่ะฉันยิ่งโกรธแล้วฉันไม่ไหวอ่ะอยู่กับเธอเป็นไฟลุกพรึบพรึบพรึบอย่างขนาดนี้ <laughs> แล้วพลังงานโดยรวมโอ้โหคุณ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ Ace of Wands นะแต่เขาอยากจะให้เป็นคุณที่ทักไปก่อนอะแต่คุณไม่ทักไงเพราะมันขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะคุณก็รู้สึกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่แม่หมอขอฟันธงว่าคนคนนี้จริงแล้วอยากขอโทษจะแย่ดูหน้าเขาดิ เก็บคำขอโทษไว้แต่ปากหนักปากดีด้วยนะปากหนักปากดีก็จัดทำผิดแล้วไม่ยอมรับนะ Page of Pentacles เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเนี่ยทำไมเธอนิ่งจังแต่ฉันก็ยังไม่ทิ้งเธอนะฉันยังรู้สึกกับเธอถือเหรียญไว้อย่างใหญ่อะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอะไรมารู้สึกว่าเหงาอะกลับมาคุยกันก่อนดินะอะไรเงี้ยฝั่งเขาอะแล้วยังไง <laughs> เขาพยายามจะส่งสัญญาณมาจะเอ๋ <laughs> จะเอ๋เธอสบายดีไหมอะทำเนียนทำเนียนคุณก็บอกว่าเฮ้ยแกอย่ามาตลกตลกเปล่าเพื่อนเล่นเหรอดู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 ทำเป็นคนคนนี้นะอยากจะแบบอยากจะหาทางแบบตีเนียนหรือว่ามาทำแบบ คือเขาอะเขาน่าจะปลดล็อกความรู้สึกเกรี้ยวกราดหรือโกรธคุณนะแต่อาจจะงอนงอนหรือว่าโมโหที่คุณไม่ยอมคุยกับเขาอะแต่คุณนะโกรธ <laughs> โกรธจากสิ่งที่เขาทำจริงแบบจะเอ๋บอกเขานึกถึงวันที่คุณเคยคุยอะเคยคุยเคยทักอะเคยช่วยเหลือดูแลสภาพจิตใจเขาเวลาที่เขาเหนื่อยล้าเคยเป็นคนที่ให้ทุกอย่างอะคุณไม่ทำไงพลังงานเขาต้องการโหยหาพลังงานจากคุณนะเนี่ยแต่คุณไม่เอาไงอ่ะขอบทสรุปนิดนึงนะจะหมดเวลา แล้วยังไงแล้วยังไงความสัมพันธ์นี้ <laughs> King of Wands เกิดขึ้นในฝั่งเขา เขาน่าจะไปส่องไปสืบไปเห็นคุณในโซเชียลอะแล้วเขามันมีผลต่อใจเขาอะดูมีเสน่ห์ดูรู้สึกว่า หวงแหนอะอยากกลับมาคุยอะแล้วรู้สึกแบบมีความต้องการอยู่ในนั้นอะมันเหมือนมีพลังงานที่คุณไปลงรูปสวยๆลงรูปหล่อๆหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกคิดเยอะคิดไกลว่า โอ้โหลงแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมีความหวงแหนหรือก็อยู่ในนั้นนะอยากกลับมาคุยนะเนี่ยแล้วยังไงต่อขอดูหน่อยนะคะ คุณก็ยังไม่ยอมคุณก็ยังแบบว่า Knight of Pentacles คุณจะเป็นฝ่ายที่ช้าคุณจะไม่ทักอ่ะคุณนิ่งอ่ะแล้วคุณรู้สึกโกรธดูหน้าคุณดีอัศวินนักรบหญิงนักรบชายแบบ ก็จะคุยก็คุยการสื่อสารนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขามันจะมาทางฝั่งเขาเยอะนะเพราะมันเป็นไม้เยอะอ่ะของคุณเป็นเหรียญอ่ะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นของเขาก็เป็นเหรียญแต่ว่าเขาก็อยากจะขอโทษอ่ะแต่เขาเป็นเพจอ่ะเนี่ยแล้วก็คนคนนี้จะขี่ม้าเร็วมานะแต่คุณระวังนะมาก็เหมือนกับแบบจะมาหาเรื่องก่อนนะถ้าเขาทักมาอาจจะมาแบบเกรี้ยวกราดก็ได้นะแบบว่า แบบ ทำไมเหรออะไรนู่นนี่กลับไปพูดเรื่องเก่าเรื่องที่เคยทะเลาะกันค้างคาไว้ก็ได้นะคุณระวังนะมาจากฝั่งเขาก็โกรธเนี่ยเพราะเผลอหึงหวงกับสิ่งที่คุณลงโพสอะไรบางอย่างอะหึงโกรธหาเรื่องเนี่ยเพราะว่าอะไรป้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแม่หมอปิดก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาส่องคุณนะคุณเป็นลงรูปเซ็กซี่อะไรวะเนี่ยเพราะรูปเนี้ย The World อะคุณหลุดพ้นน่ะเขารู้สึกว่าคุณมีความสุขนะไม่มีเขาอะคุณหลุดพ้นน่ะในฝั่งคุณน่ะเป็น The World ไปแล้วอะแล้วแบบเซ็กซี่มากอะมีใครผู้ชายถอดเสื้อโชว์กล้ามหรือผู้หญิงใส่ชุดแบบเซ็กซี่ปะมีลงปะนั่นแหละเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้ละ เดี๋ยวเธอหึงเลยหึงอาจจะทำเรื่องราวให้มันวุ่นวายเลยนะแม่หมอว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ยังไง <laughs> ขออีกนิดนึงค่ะ อยากจะกลับมาอยากจะกลับมาแล้ว2เหรียญกลับมาเหอะเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้แม่หมอตีว่าไม่เกินถ้าใครเงียบไปไม่ถึง2อาทิตย์เนาะ พลังงานอีก2วัน2อาทิตย์2เดือนหรือเงียบไปแล้วจะ2เดือนแล้วจะมีโอกาสที่จะได้กลับมานะ คุณระวังนะจะมีเหตุการณ์ฉับพลันขอขยาย Tower การที่ทะเลาะกันเนี่ยขอมันขยาย Tower พอเขารู้สึกว่ามันคุณดูดีมากอะ The Empress อะคุณเป็น The Empress อะคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เลอค่า มันไม่ได้ต่อให้เขาไปเม้นใครไปสนใจใครแต่คุณคือ The Empress อะเขากลัวว่าจะเสียคุณไปละเห็นปะโอเคนะคะสำหรับพลังงานในวันนี้ แม่หมอว่าสำหรับบางคนเดี๋ยวมีทักมาแน่นอนรับพลังงานดีๆกันไปนะคะดูโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะขอบคุณมากๆค่ะ